น้ำมาช่วยดึงหน่อยลูก จะออกแล้ว ว่าน ว่านเมาออกก่อนเร็วมันนอนตะแคงบิดแล้ว นี่อ่าใช้ธรรมชาติใช่ไหม หัวออกมานะคะหัวขาออกมาพร้อมกันนะคะอันนี้คือคลอดแบบถูกท่านะคะท่านผู้ชม แล้วลุ้นด้วย อืบอ้ยะมาแล้ว น้องออกมาแล้ว เออนิดนึงเอาแบ่งมาแล้วเอาแบ่งมาลูกแล้ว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  พึบพึบพึบอ๋อพี่น้าไม่ต้องเข้ามาเด้อเรียกแล้ว เอาจมูก
น้ำ
หน้าจมูก
น้ำข้าม
เออน้ำค่ำอันนี้หายใจได้อยู่ เออ ป่ะ เอาโอ้ เอาเบงโอ้ โอ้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 
ลุกมา
มาลงมาเอออ่ะอืบยับผ่าหนึ่งตัวออกมาแล้วครับ อ่ะปล่อยให้ลูกแม่เขาเลย อ่ะอ่ะอ่ะไปให้นะจับให้เลี้ยจับให้เลี้ย เออเออเออ ตัวผู้ตัวเมีย
ผู้หรือเมีย
ตัวอะไร
ตัวผู้
อ่าตัวผู้นะจ๊ะ เลี้ยไปเลี้ยไปมีอีกไหมมีอีกไหม น้องเหรอ
วันนี้พอเช็ดก่อนอ่ะ
เอาเช็ดจมูกให้ก่อน
ไอ้แค่แค่แค่อ่ะน้ำข้ามหมดนะ
ไอไหม ยกตุดขึ้นนิดนึง หมดยังหมดยัง
อาปากอ่ะอ่ะอ่ะ
อาปากอ่า
เอาละโอเคอ่ะ
อ่ะ น้ำข้าวหมดแล้วนะครับ หมดยังลูก
โอ้มาตัววะ มีตัวเดียวตัวเดียวก็ล่ะ